สวัสดีครับ ผมนายวิชญะ จันธิมา วันนี้เราจะมาพูดถึง The chemistry of condom หรือเคมีของถุงยางอนามัยนั่นเองครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าถุงยางทำมาจากอะไร ขึ้นชื่อว่าถุงยางแล้วเนี่ย จะทำมาจากยางจริงหรือเปล่า เราไปดูกันเลยครับ
ส่วนประกอบของถุงยางอนามัย ยาง ยางลาเท็กซ์ พอลียูเรทีน พอลีโซพรีน
ถุงยางทำมาจากอะไร ถุงยางอนามัยชายมักทำจากยางลาเท็กซ์ แต่หากต้องการหลีกเลี่ยงอาการแพ้ลาเท็กซ์ สามารถใช้ถุงยางอนามัยที่ทำจากโพลียูรีเทนได้ และยังมีถุงยางอนามัยที่ทำจากโพลีไอโซพรีนอีกด้วย ส่วนถุงยางอนามัยหญิงทำจากโพลียูรีเทน หรือนิตริลรับเบอร์ครับ ถุงยางอนามัยหลายรุ่นมักเคลือบด้วยสารหล่อลื่นที่มีโมโนซอลไนด์ซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้ออสุจิในปี 2001 องค์กรอนามัยโลกสรุปว่าไม่มีหลักฐานที่ทำให้สารเคลือบนี้ให้การป้องกันเพิ่มเติมต่อการตั้งครรภ์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ครับ ถุงยางอนามัยช่วยป้องกันการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การศึกษาวิจัยแสดงให้เห็นว่าถุงยางอนามัยโพลียูรีเทนมีแนวโน้มที่จะแตกมากกว่าถุงยางอนามัยจากลาเท็กซ์เล็กน้อยครับ สารหล่อลื่นและสารประกอบอื่นๆ สารหล่อลื่นมักเป็นซิลิโคนหรือน้ำ สารหล่อลื่นที่ไม่เป็นน้ำหรือเป็นน้ำมันไม่ควรใช้ร่วมกับถุงยางอนามัยที่ทำจากน้ำยาง เพราะอาจทำให้ความแข็งแรงของถุงยางลดลงอย่างมาก กับผมนายวิชญะ จันธิมา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ